เอาบอกมาก่อนงวดที่แล้วหกตัวเอาเดี๋ยวเอาพอซักมา
โอ้ยหก ผมจำบ่ได้เลขหกตัวอะไรนี่
พอซักงวดที่แล้วหกตัวไม่ยังก็
เอาผมโหลดคลิปไปมันคือขึ้นนั่นจังซี่
หกงวดงวดงวดที่แล้วนั่นหก
อ่า
หนึ่ง หกหนึ่งสาม
ก่อนนั้น
หนึ่งศูนย์หก
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนหน้านั้น
หก
ยินดีต้อนรับ
ครับการนมัสการครับ
เอาเตรียมเตรียม
หกหกเก้า
อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เออมา
เนาะตามเลข
ต้องดูตำราเดาบ่ได้เด้อ
เออดูตำรา
ปู่สี่ห้าเนาะครับเนาะเอฟ
เดามันสิหลงหลอด
ซี
มาตามเลขแนวทางสูตรสี่ทิศ
เอา สี่แปดสี่
กราบนมัสการครับผม
สี่แปดสี่
โค้งสุดท้ายแล้วที่มาตามแนวทาง
หกหกเก้า
ของปู่สี่ห้า
หก หก
สูตรสี่ทิศ
เก้าอ่า
อืม
เอาย้อนหลังให้เบิ่ง
ทิศเหนือทิศใต้
ย้อนหลังให้เบิ่งคลิปหนึ่ง
ทิศตะวันตก
เออย้อนหลังให้เบิ่ง
อันนี้คือตัวเก่าออก
มีสี่ทิศทิศกลางบ่มี
ครับ
<laughs>
เอาขอย้อนขึ้นงวดหนึ่ง
อืม สี่ทิศ
ย้อนหลังให้ดู
ครับ
อ่าย้อนหลัง
เอามียอดหลังพร้อมบ่ครับ
ย้อนลองให้เบิ้ง
ย้อนหลังให้เบิ่งงวดหนึ่ง
เออถูกต้องละ
ก็เดือนที่แล้วสองเดือนก็ลงไปสองคลิปอันนี้ลงไปสองเทื่อ
ธรรมดาแล้ว
ลงไปครั้งแรกถือลงไปเทื่อสองผิด
สถิติสถิติ
<laughs> บาดว่าเดือนนี้ก็
สถิติดีสถิ
ย้อนย้อนดูสูตรอีกทีหนึ่งอ่า
ต้องย้อนหลังให้กันเบิ่ง
สูตรสี่ทิศ อันนี้ย้อนให้ดู ย้อนให้ดูเนี่ยสูตรสี่ทิศง่ายๆโลด เอาเก้ามา เอาศูนย์มา เอาหนึ่งมา เอาสองมา
ตำราก็ว่างไว้ก่อนนะ
สาม สี่ ห้าหก งวดที่แล้วปรากฏว่าเลขออก ยังล่ะ
ออกล่างหนึ่งห้า
ข้างบน หนึ่ง
ข้างบนศูนย์หก
หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกข้างล่าง หนึ่งห้า โป๊ะเชะ เนี่ยสูตรสี่ทิศ
ครับผม
อืม
จำกันได้บ่
ครับผม
อ้าวสองเดือนที่แล้วก็ลงให้ให้ เอฟ ซี จำเอาไงจำเอาสูตรอาจารย์ก็จะมีทั้งสูตรรวยมีทั้งสูตรรวยไม่เลิกเนาะแล้วก็หลายหลายสูตรเด้
ครับ ครับ ครับผม
มางวดนี้ หก หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หกแม่นบ่
ครับผม
เออน่าจะเป๊ะอยู่นะ เขาเพิ่งจะออกมันมาด บ่บ่บ่ได้พกใบเลี้ยงเบอร์จ้าคนมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลย เอ้า
อยู่ได้เป็นคู่ตัว
เก่งเบิดสู่ตัวจำได้ทั้งสามตัวหน้าสามตัวท้ายแต่ว่าเลขออกมาหงายเงือบทุกคน <laughs> เลขออก
ง่ายเงือบเพิ่นดิ
หงายเงือบทุกคน
ให้ก่อน
เออ แต่แต่เราเราดีนะเราเราเก่งสูตรของเราเงี้ยไม่ใช่ว่าเลขออกแล้วค่อยเก่งบ่แม่นเนาะ
เรียกออกเลยจังมาเฮ็ดนี่แหละ เออแมน
ครับ
เราต้องเก่งก่อนแบบนี้เฮ็ดออกแบบนี้
แมน ถ้าเรียกออกเลยจังมาเฮ็ดมันบ่ได้
เอา เอาคนว่าลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงต้องยอมรับความจริงถือกระถือผิดก็คือผิดเป็นว่าเออมันก็มีแค่นั้น
ครับผม
เท่านั้นแหละเนาะ
เนี่ย เอามาดูสูตรงวดนี้ปึ๊บ อ่าสี่ทิศเหมือนกัน อ่ามีพาบวชทุกคนหมดแล้วที่มีแต่ทิศ ปีนี้บ่มีพาบวชก็ยังสิมีทิศอยู่เนาะ
ครับผม
<laughs> เอาเอาหกมาตั้งเอาหก
ทิดแต้มทิดเพชร
เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม
นั่น
นะมาที่นี่เอามาชุดหลักสิบหลักหน่วยไผมีบานแต่ในสูตรนี้อาจารย์จะยกลงมาหนึ่งชุดที่ชนของอาจารย์เด่นสุดๆปึ๊บ เจ็ดหนึ่งฟันให้เม็ดเดียว
ครับผมอืม
แขนแขนรวดกัน หนึ่งเจ็ด อ่า นอกนั้นแล้วแต่ เอฟ ซี สิมัก คืออาจารย์เน้นให้ หนึ่งเม็ด ในสูตรของอาจารย์เองนะ เลขกำลังวันไม่มีเก้าเลขกำลังวันไม่มีหก เลขกำลังวันไม่มีสองเมื่อไอ้แขนแขนเลยพี่น้อง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เออแขนแขนเลยนี่ตามสูตรดินี่ อันนี้ก็หนึ่งห้าแตก
อันนั้นงวดที่แล้วนะครับเนาะงวดงวดที่แล้ว
แตกงวดที่แล้ว แตก
ครับ
งวดนี้ เอามาตัดมาตัดพอสักเจ็ดเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยหรือหนึ่งเอามาเบิ้ง อ่า
ครับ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 
รอผล เนี่ยเอามาตัด
ตัดออกตัดออก
เอามานี่
งวดนี้บ่
อ่างวดนี้ของงวดนี้รอผลสูตรสี่ทิศ
ดู ดูตำรา
รอผล หนึ่ง
เขียนลงไปหลักสิบเขียนลงไปหลักสิบ
หนึ่งหนึ่ง หก ห้า นี่วันที่เด้อพี่น้องรอผล
เขียนหลักสิบลงไปผม
เอาลักลักสิบมา
ศูนย์ สอง
ศูนย์สอง
ห้า
ห้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สิบบน
บน
สิบบน
บน
สิบบน
หลักสิบบน
สิบบน
สิบบน
เอาบานนี่สิบล่าง
สิบล่างบ่พอ
<laughs>
อ่า
โอ้สิบล่างเอาเตรียม
เออสิบล่างมา
สอง
สอง
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
เก้า
สิบล่าง
สิบล่าง เอาเราก็จะได้เน้นสุดๆสิบล่างอันนี้
ครับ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  เอาไปคำนวณดูไปคำนวณดู
อันนี้บน อันนี้สิบบนสิบล่าง
บ่มี
อ่ะทีนี้
นั่นละนั่นละ
อยู่ในสูตรของเราเนี่ยบน มีสองอ่ะสองแปดได้ ยกยกลงมานี่เลยเอาสองแปดบนได้นี่ได้ สองแปดได้ เนี่ยสองแปดมาด้วยกันด้วย แปดสองสองแปดเอาแปดสองอีกตัวหนึ่ง นี่ตามตามสูตรนี่นี่ห้า ไม่มี ศูนย์ศูนย์หก อ้าวศูนย์หกมีว่าไผที่ซื้อก็ซื้อเด้อออกงวดที่แล้ว <laughs> มีศูนย์หก หกศูนย์ไม่มี อ่าแปดสอง สองแปดมีอันนี้คือบน ได้แค่นี้ได้แค่สามคู อันนี้คือตัวตรงนะตรงบนจับใส่สูตรสี่ทิศเนาะ อันนี้บน
อันนี้สี่ทิศนี่กระบนบ่ครับนี่
ยามัน อันนี้จับสูตรสิบบนอันนี้บน
ไปทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้
ล่าง
บนล่าง
ก็งวดที่แล้วออกหนึ่งห้าเห็นบ่นี่
อืม
หนึ่งห้าล่าง
ครับ ลงล่าง
อ่าศูนย์ก็มี ศูนย์สี่ไม่ถึงศูนย์หกนี่ศูนย์สี่ มาที่นี่มาดูสิบล่างสองเจ็ดเก้าอ้าวพี่น้องมีเฮ อ่าเห็นไหมเจ็ดนี่เห็นบ่นี่เจ็ดเนี่ย เจ็ดเก้าอ้าวเก้าสาม ได้ อ่าก็จะยกลงมาล่างในในตรงนี้เนาะในนี้คือทางเลือกนะ บนอันนี้ล่าง นี่ละกระดาษห่อเดี๋ยวถือรางวัลที่หนึ่งสื่อไม่แผ่นใหญ่ๆ เก้าสามพี่น้องสิบล่างมีได้เก้าสาม สองอ้าวสองแปดอ่าอันนี้มันมันไม่ไม่ได้ตรงนะคือกลับ อ่านี่ก็ได้อีกสองแปด ได้แค่สองแปดได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นหลักสิบ อ่ะก็สรุปก็คือว่า เน้นล่างไปที่สองแปดเก้าสาม เจ็ดหนึ่ง แต่ตัวเด่นสุดคือเจ็ดหนึ่งในที่ชนสูตรของอาจารย์เนาะ ส่วนบนก็สองแปดแปดสองศูนย์หกตามสูตรสี่ทิศของอาจารย์เด้อเดี๋ยวลงซื้อกันปู่สี่ห้า อ่า ปู่สี่ห้า
ครับผม
จะได้ มีเขาเรียกว่ามีกำลังใจอันนี้รอผล
ครับ
อันนี้รอผล
เออ
ออกตัวใดเขาจะมาเขียนลงตรงนี้
เออครับ
อันนี้สิบบนสิบบนคัดมาแล้วได้สองแปดแปดสองศูนย์หก สิบล่างสองเจ็ดเก้าคัดออกมาได้
ประมาณ
สองแปด
เดี๋ยวเงินเงินเขาล่อเงินผัวเขาส่งมาให้อยู่
ได้เก้าสามเนาะก็ตามนี้เนาะเอาเฮงเฮงเรื่อยๆบาทในสูตรสี่ทิศของอาจารย์ก็นำมาฝาก
ครับครับห้องข้างงวดหนึ่งเนาะ
จด เอาสูตรไว้จำเอาสูตรไว้เฮ็ดง่ายๆสูตรก็มีอยู่แบบนี้
เออเออบอกกันอยู่ ครับผมครับผม
โอ้สดนี่ทำง่ายๆ
สูตรสูตรทำง่ายๆดึงท้ายบนมาปุ๊บบ่ได้บวกบ่ได้บวกคือสูตรสามตัวเด้
อดเอาบ่เกินสองงวดหรอก
ครับบ่ได้บวกมาครับผม
เออบ่ได้บวกเอายกลงมาได้ก็
ครับสวัสดีครับ
ขีดสี่ทิศแล้วก็ตั้งไปเลยนับไปหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็นับศูนย์หนึ่งสองสาม แค่นั้นละแล้วก็หาสิบหน่วยมาจับเอาแบบนี้
อืม
เจ็ดหนึ่งนี่แสดงว่าล่างอ่าหรือใครชอบบนก็เอาเพราะว่า บนก็มีหลักสิบเหมือนกันนี่เจ็ดเนี่ยก็ชนอยู่ที่เจ็ดหนึ่งเหมือนกันนะนี่ เนี่ยบนนี่เจ็ดหนึ่งเหมือนกันเออได้อีกตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่แม่นหนึ่งเจ็ดได้พี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เออเกือบลืมด้วยล่ะชนที่เจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่ะ สิบบนนี่ เดินดียี่สิบแปดงวดของพ่อศักดิ์เนาะสิบบนมีศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปดก็จะได้สอง แปด แปด สอง ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่งในสูตรนี้ สิบล่างสอง เจ็ด เก้าก็จะได้อยู่ที่สอง แปด เก้า สามแล้วก็เจ็ด หนึ่งตัวของอาจารย์ว้ายให้รวยๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆ
โอ้สาธุสาธุอืม
อาจารย์จุดกลางนะครับ จุดเอาสีแดงจุดกลางเลยครับ
จุด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวคิดว่าเบอร์โทรครับ
จุดจุดนี่เหรอ
ครับเลขมันติดกันครับ
อ๋ออ่ะ
ฮัลโหล
อ่า อ้าว
แล้วเราบอก
นี่คือเลขอันนี้คือสิบล่างอันนี้คือสิบบน อันนี้คือสิบบนอันนี้คือล่าง
แล้วเราบอก
อ่า สิบบนนี่โอ้คักๆเลยนี่สิบล่างนี่นี่
โอ้มันน่าจำดับ
สิบบนเหมือนกันนี่เจ็ดหนึ่งเนี่ยเจ็ดหนึ่งนี่บนล่างนี่นี่ อันนี้บนล่างนี่นี่บอรอเลยนี่เจ็ดหนึ่งเนี่ยพี่น้องบ่แม่นหนึ่งเจ็ด เป็นชนหลักสิบคือเจ็ดล่างก็เจ็ด บนก็เจ็ดหลักสิบอ่ะเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเด้ออันนี้คือตัวตรงเลย
ครับ
ตัวตรงตามสูตรเนาะ
ครับ ครับผม
คือจากเมื่อกี้สูตรก็หนึ่งห้าเนาะ
ครับ
กับตัวตรงอ้าว
อืม
เอาอาจารย์
เฮงๆรวยๆพี่น้อง
ให้พร เอฟ ซี นะ
อ้าวเรามารวยไปด้วยกัน
มื้ออื่นสี่โมงแลงให้ได้โชค ให้ได้โชคได้ลาภนะโอ้ยให้ได้โชค
มารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลก
ลาภก็เอาหรอกครับ
ถ้า เอฟ ซี ชอบเลข ในสูตรนี้ก็บ่กี่โตเนาะ อ่านี่ก็สิมีสองแปดแปดสองแต่อาจารย์มั่นใจหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเจ็ดหนึ่งตามสูตรก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเด้อพี่น้องออกพรรษางวดแรก อ่าขอให้เฮงๆรวยๆตามสูตรสูตรอาจารย์ก็มี อ่าส้นหลากหลายสูตรก็ส้นที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์ก็มี
ครับ
ข้างล่างหนึ่งแปดศูนย์แปด อ่ามีสำนัน
ครับผม
ก็ส้นก็ส้นอยู่เนาะ
ครับ
เอาก็พิจารณาเอาก็มีสำนีละให้รวยๆเฮงๆเด้อ
เอา ครับผม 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 ครับอาจารย์ครับผมสาธุโชคัให้มันเนาะครับเนาะ
ครับผมกราบนมัสการคร บ
สูตรสี่ทิศ
ยังก็ลงรถละเบิ่งคือเก่าเนาะคนน่ะ